นัชชามาแล้วค่ะ
เสร็จเราเสร็จแล้ว
เฮ้ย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 นั่นไม่ใช่ไดโนเสาร์นะ
เจอ นี่หน่อย ฮ่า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 
มั่วหรือเปล่าเนี่ย จับตุ๊กแกไปทำไม
เรียบร้อย
เฮ้อ
ฮ่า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 
มันจับตุ๊กแกแปลงร่างเป็นไซเรนเฮดหัวตุ๊กแกซะแล้ว
คิดว่าจะหนีพวกข้าพ้นเหรอ ฮ่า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 
แล้ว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 มันทำอะไรอีกอะเนี่ย มันทำอะไรอีกล่ะเนี่ย
เรียบร้อย จะจับกินให้หมด เราเสร็จแล้ว
เจ้าไดโนเสาร์ก็มัวแต่ต่อสู้กัน
มามามา มา
ไม่ระวังตัวเลยอ้าวคุณฮักก็ถูกดูดไปด้วยเหรอเนี่ย
เรียบร้อย มาเลยพวกฮักตัวเขียว
หา
ฮ่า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 
มันแปลงคุณฮักเรากลายเป็นไซเรนเฮดหัวฮักไปแล้วว่ะ ตอนนี้มันจะไปทำอะไรที่ทะเลอีกอะเนี่ย
คิดว่าจะหนีพวกข้าพ้นเหรอ เจ้าพวกไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ที่ไหนได้มันปลาฉลาม
เรียบร้อย มาเลยพวก
มันดูดปลาฉลามเราไปทำอะไรล่ะเนี่ย
ไดโนเสาร์อร่อยอร่อยทั้งนั้น
จังเอ้ยมันแปลงร่างไดโนเสาร์เรา กลายเป็นครึ่งปลาครึ่งคนสัตว์ประหลาดเหรอเนี่ย เอ้ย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  นี่อะไรอ่ะ
ฮ่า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 
มันจะทำอะไรกับเลื่อยไฟฟ้ากันล่ะเนี่ย มันจะทำอะไร
เรียบร้อ
โอ้โห
ย จะจับ
มันแปลงเลื่อยไฟฟ้าเรา
กินให้ หมด
กลายเป็นอะไรล่ะเนี่ยโอ้โห
เล ย
หัวเลื่อยไฟฟ้าด้วยมนุษย์หัวเลื่อยไฟฟ้ามาจับไดโนเสาร์เราไปอีกแล้วเหรอเนี่ย
จับแล้วนะเจ้าไดโนเสาร์ น้อย
เสร็จมันแล้วอะทุกคน
จับไปหมดเลย
โอ้โหรอบนี้มันเอาเครื่องวาร์ปมาดูดไดโนเสาร์เราไปแล้ว
ฮ่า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 
เสร็จมันเลย
จะหนีไปไหน เจ้าไดโนเสาร์น้อ
ไม่ได้การแล้วว่ะดูสิมันจับไดโนเสาร์เราไปทดลองอะไรเนี่ย
ย ฮ่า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  เริ่มการทดลองได้ เอาไดโนเสาร์เข้ามา
จอยมันแปลงไดโนเสาร์เราเป็นของเล่นหรือเปล่าเนี่ย
เรียบร้อย
จริงด้วยอ่ะมันเอาไดโนเสาร์ที่จับไปแปลงของเล่นหมดเลยทุกคน แต่พวกนี้มันร้ายกาจจริงๆเลยอ่ะ
จับแปลงร่างซะให้หมด
ไทรเซราทอปส์เหรอเนี่ยอย่าบอกนะ
ต่อไป เตรียมตัวพบกับ ไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่
จ้อยกลายเป็นไซเรนเฮดหัวไดโนเสาร์ไปแล้ว
ยินดีต้อนรับไซเรนเฮดหัวไดโนเสาร์
เจ้าทีเร็กเราก็จะโดนแปลงร่างด้วยเหรอเนี่ย
ได้เวลา แปลงร่างแล้วเจ้าทีเล็ก ไซเรนเฮดหัวที เล็ก
ไม่ เฮ้ยมียานอะไรลงมาด้วยอะ โอ้ยลำใหญ่มากมันลงมาทำอะไรอะจะมาจับไดโนเสาร์แล้วไปหรือเปล่าเนี่ย เออเสียงอะไรอะ เฮ้ย นั่นมันเครื่องวาร์ปนี่นะ ยานต่างดาวมันส่งเครื่องวาร์ปมาทำอะไร เฮ้ยมันทำอะไรไดโนเสาร์อะ โอ้ยเครื่องวาร์ปนี่มันดูดไดโนเสาร์เข้าไปแล้วโอ้ยโอ้ยไข่ไดโนเสาร์ก็ถูกดูดไปด้วยเหรอเนี่ย โอ้ยชักไม่ได้การแล้วเครื่องนี้อันตรายไดโนเสาร์รีบวิ่งเร็ว โอ้ยแองกิโนโซลัสจะโดนไหมเนี่ยโอ้ยแองกิโนโซลัสมีกระบองที่หางก็โดนดูดไปแล้ว นกพารานาดอร์จะโดนดูดด้วยเหรอไม่นะอ้าวขนาดไดโนเสาร์อยู่ข้างบนยังถูกดูดเลยอะนะชา อ้าวไดโนเสาร์แบคคิโอซอรัสถูกดูดไปแล้ว หรือว่ามันไม่ใช่เครื่องจับไดโนเสาร์ทุกคน มันเป็นเครื่องแปลงร่างไดโนเสาร์เราแน่ๆเลย
รู้จักไหมล่ะ skibidi ไง
นั่นไงว่าแล้วมันแปลงไดโนเสาร์เราเป็น skibidi นี่เอง
ขอบคุณที่ให้ชีวิตใหม่ ฮ่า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 
โอ้โห มันจับเหล่าไดโนเสาร์เราอะเข้าเครื่องวาร์ปแปลงร่างเป็นเหล่า skibidi อะ ดูสิน่ากลัวน่ากลัวทั้งนั้นเลย โอ้โห แย่แล้วทุกคนจะช่วยยังไงดีอะ
ลุยเลยพวก เรา ฮ่า
ว้าวใครมาทำรางรถไฟที่จุลศิษย์ปาร์คแล้วล่ะเนี่ยดูสิแบคทีโอโซลัสอะ ยืนขึ้นมาดูเลยเหรอมันเกิดอะไรขึ้น แม้แต่ เพลาดอร์ไดโนเสาร์บินได้อะยังสงสัยเลยว่ามันคือรถไฟอะไรใครมาสร้างไว้นะ
ไหนไหนเจ้าพวกไดโนเสาร์มันอยู่ที่ไหน มาจับกินซะดีๆ
ไม่ใช่แล้วอ่ะนี่มันรถไฟปีศาจนี่นะ
มามามา มา
นั่นไงมันลงมาล่าไดโนเสาร์เราแล้ว
วิ่งไวซะจริงๆ
ไม่ได้การละมันจับไดโนเสาร์เราไปหมดแล้วอ่ะมันใช้มือจับอ่ะจับไปหมดเลย
เสร็จเราเสร็จแล้ว เรียบร้อย
แย่แล้วมันจับไปหมดจุลศิษย์แน่
ฮ่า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 
อะไรเนี่ย มันขนไดโนเสาร์เราไปแล้วทุกคน
ลาบปากแล้ววันนี้
ว่าแต่มันขนไดโนเสาร์เราไปไหนเนี่ย เยอะแยะขนาดเนี้ย
เสร็จเราเสร็จแล้ว
เห็นอะไรไหมเมื่อกี้เห็นอะไรไหม
ฮ่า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 
ทำไมไดโนเสาร์เราเข้าไปในเครื่องวาร์ป แล้วกลายเป็น
เรียบร้อย
กลายเป็นของเล่นไปได้ยังไง
ฮ่าฮ่าฮ่า มาเลยพวกไดโนเสาร์อร่อยอร่อยทั้งนั้น จะจับกินให้หมด เลย
แย่แล้วทุกคนสัตว์ประหลาดมันมาจับไดโนเสาร์เราอีกแล้ว
ไหนไหน เจ้าพวกไดโนเสาร์มันอยู่ที่ไหน
ไม่นะมันเปิดวาร์ปมาเอาไดโนเสาร์เราไปแล้ว
มามามา มา
มันดูดไดโนเสาร์แล้วเข้าไปทำอะไร
วิ่งไวซะจริงๆฮ่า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 
นี่มันดูดไดโนเสาร์เราแปลงร่างเป็นสัตว์ตัวที่เล็กกว่าอีกเหรอเนี่ยมีทั้งเป็ดทั้งไก่
เจ้าพวกนี้ มันวิ่งเร็วกันซะจริงๆเลย